คำเตือนคลิปนี้ผู้ใหญ่ดูได้ต่ำกว่าสิบแปดให้เรียกพ่อกับแม่มาดูด้วยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนื้อหาในคลิปนี้มีใดดาถอซอเสียดเหยียดยามประชดประชานบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นเพียงแก้การนำเสนอให้คนที่มีฟาร์มตกทุกข์ได้ยากได้รูดเท่าเหล่เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยมาด้วยละกันรู้เรื่องกระเบื้องเล่า
ရလားရလားကြည့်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 လာမကြည့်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 အဲ့ကောင်ကြည့်ကြည့်ကြည့်သူတဲ့ဆွမ်းနေမလားကြည့်သူတဲ့ဆွမ်းနေ ဆိုကြည့်
ปล่อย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 ย้ายออกก่อนย้ายออกก่อน
ရိုက်အောင်
เขาจะไปไหน นะครับน้องก็ป่วยหารถไม่เจอแล้วเขาได้ไปคุยกับ หมอผีคนเดียวอ่ะพอคุยปั๊บ
ကြည့်ကြည့်အဲ့မှာဆွမ်းနေမလားကြည့်
คืออะไรจิ๊บจิ๊บ
ผมแปลให้
เอาเอาแปลงแปลงแปลง
เขาอะอยากทำอย่างนี้แต่
เขาเขาเขาก็เลยปล่อย
เที่ยวเราแบบยักษ์แดงแดกอันนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยยักษ์แดงเนี่ยเนี่ยเราเราพูดถึงยักษ์
ระวังขาเขาฟาดนะคะค่อยๆนะ
ฮะฮะฮะ
ไหนไหนนั่ง
ไทยไทย
ไหนนั่ง
ไทยไทย
เป็นไงเป็นไง
ไทยบอลลูนนี่แหละ
เอาปล่อยปล่อยปล่อยบ้างปล่อย ปล่อยลงปล่อยลงปล่อยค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 ่อยปล่อยดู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  อันนี้คือเป็นคนพม่านะครับน้อง
အမမျက် လာကြည့်
มีอาการควบคุมแบบนี้ไม่ได้มาหลายปีมากนะครับ อ๋อพอเห็นยักษ์ก็จะเป็นแบบนี้
ครับผมเห็นพระก็เป็นอย่างนี้มารู้ยาเลย
ป้าป้าเดินเกน้องหน่อยป้า
เจ๊
ว่า
เอ๊ะ
ไม่ใช่เออเคสเนี้ยไม่ใช่คนไทยนะคะอันนี้ไม่ใช่คนไทยเนาะ
มาจากพม่าเลย
มาจากคนกะเหรี่ยงเลยใช่ไหมคะอ๋อ
จะมาจากพม่า
ใช่ค่ะ
หันหน้าอย่างนี้
อ่ะนั่ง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 เอ้ยแต่แต่แต่เขาเลยปล่อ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 ย
ครับผมโอเค
ค่อยค่อยปล่อยสายสิญจน์อยู่ไหน
รถอะไรรถอะไร
นี่ค่ะ
โอเค
พานี่มาหน่อย
อ๋อนี่พูดนะ
พระเราไปนั่งเรามานั่งเรามานั่งเลยพระ
อ๋อ
งานวานงานวานไม่ใช่ไม่ใช่งานจ้างเจอทั้งยักษ์เอาไง
ဘယ်လိုလုပ်မ လဲ
เขาเขาชื่ออะไรอ่ะ
နည်း နည်းလေး
อ่ะอ่ะมองหน้าพระดิ
ဖျောက်ကြည့်ဖျောက်ကြည့်ဖျောက်ကြည့်မျက်စိဖွင့်မျက်စိဖွင့်ဖျောက်ကြည့်ဟိုမှာဘုန်းကြီးကိုကြည့်လို့
พระรูปนี้เป็นพระที่เราบวชให้ท่านนะครับ
ဘုန်းကြီးကို ကြည့် ကြည့် ကြည့်
พระรูปนี้
ဘုန်းကြီးကိုကြည့်လို့ဟိုမှာ
อ่ะเป็นไง
ဘုန်းကြီးကိုကြည့်
เขาก็
เอาไซซี่ไปผ่านยักษ์ลงมัน
ลำเขา
မျက်စိဖွင့်လေ
เหมือนกับเขาพยายาม
မျက်စိ ဖွင့် ဖျောက်ကြည့်
คุมตัวเองแต่ว่าตัวเขายังโอนไปเอ็นมาเหมือนกับจะเลื้อยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าลองดูอ่ะเป็นไงเป็นไง
เนี่ยค่ะ
อยากทำอะไรกับพระอ่ะบอกจาก อยากจะบอกอะไรพระบอกมา
ဘာပြောချင်လဲပြောတဲ့
หาสำลัก
ဘုန်းကြီးကဘာပြောချင်လဲပြောဘာတောင်းချင်လဲ
ดูขาเขาดิ
ဘာလိုချင်လဲပြောရမှာဘုန်းကြီးနဲ့ ဘာပြောချင်လဲပြောလေပါဇက်က
ไม่รู้
ပြောချင်တာပြောပြောလေဘာလို့ချင်တာလဲပြောလေအမဘုန်းကြီးနဲ့
ช่องอันนี้ช่องอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เลย
ไม่พูด
นี่ช่อง
อันนี้อันนี้อันนี้ช่องที่อยู่นี่ เอฟ ซี รบกวนบอกหน่อยได้ไหมคะว่าเป็น Family หรือว่าเป็นช่องของเอ่อหมอปลาช่วยด้วยคะ
ดึงมา นี่งานของตาเมื่อวานเลย
มันไม่เป็น
ตามหมอ
แต่
ก่อนมันเป็นน่ะเปรี้ยวเลยดีใจมากพอเราได้ได้ได้ไหว้พระ
ได้เจอพระดีใจ
โอเคพระนิมนต์เสร็จแล้วแค่นี้แหละนิมนต์แป๊บเดียว
มาเรา
พระรูปนี้เป็นพระที่เราเราเคยบวชชื่อพระอะไรนะ
พระเอครับ
พระเอสรุปเป็นพระเอที่ได้หนังสือมากที่สุดเลยใช่ไหมชุดนั้นไม่ได้หนังสือเลยพระเอเนี่ยเป็นพระที่พ่อไม่อยากให้บวชสุดท้ายพอได้บวชกลับดีที่สุดเลยในบรรดาห้ารูป
อ๋อเหรอคะ
เนี่ยพ่อไม่ยอมให้บวชเพราะพ่อว่าเคยมีประวัติกับวัดไม่ดี
อ๋อเคยกลัวจะเกเรที่วัดไปไปมาบวชมาห้ารูป
ดีที่สุด
ดีที่สุดเลย
เนี่ยพระรูปเนี้ย
สาธุ
บัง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 จับมีดก่อนจับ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 บัวจับมีดก่อนระวังระวังมึงไงหลังระวังไงหลัง เอาก่อนจับก่อน
มีดหมอปลามีอย่างนี้นะครับ
เออบังบังช่วยบังมึงมึงพูดเป็นภาษาพม่าด้วยดิใครใครสนใจ
လူချင်တဲ့လူတွေရှိလို့ရှိရင်ပေါ့နော်ဒီမှာဆရာရဲ့ဓာတ်ကဒီလိုမျိုးရှိတယ်နှစ်မျိုးနဲ့ပေါ့နော်အဲလဲစည်းလဲလွဲလဲလဲသီးလဲပါတယ်ဓာတ်လဲပါတယ်ဓာတ်ပုံလဲပါတယ်သုံးမျိုးလုံးအပြည့်ထည့်ပေးထားတယ်နော်
ขอบคุณมาก
အမှဖုန်းနံပါတ်လည်းထည့်ပေးထားတယ်
မျက်လုံးမျက်
ระวังตาระวังตาบัง
ครับ
โทษมาแล้วเออเออนั่นได้ได้ได้
เงินแบบ
ขาไปเลยขาไปเลย
พันสองเส้นเลยใช่ไหม
เออเออเออบังอ่ะบังบัง
ပါဇက်ပါဇက်တော့တော့အကုန်တော့အကုန်တော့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 အကုန်တော့တော့ဘလို့နေသေးလဲခြေထောက်တွေကျင်တာတုံးတာတွေရှိသေးလားနာတာတွေရှိသေးလားဟမ်ခြေထောက်ကျင်တာရှိလားနာ တာရှိလား
ไอ้ปอกไม่อยู่ไหนวะอ่ะจับจับมั่ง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 โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเค
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ဒီဘက်နောက်
ลุกเลย
ထထထတဲ့တဲ့ထ ကောင်းသွားပြီ
น้องอะไรอ่ะ
ခြေထောက်တွေပါမနာတော့မလား
เอายายมา
บ้าน
ดีขึ้นแล้ว
บ้านอะไรอ่ะ
ดีขึ้นแล้วเขาไม่เจ็บขาไม่เป็นไร
ถามไอ้โยโยโย
หันหน้ามาไง
အမဒီဘက်ကိုကြည့်လိုက်အောင်အခုအခြေအနေဘယ်လိုနေလဲတဲ့
ကောင်းတယ်
ลองให้เขาเล่าที่โดนอะไรมาให้เล่าเลย
เขาไม่รู้จักเขาเขาโดนเยอะมากเขาบอกอย่างนี้ครับ
โดนอะไรอ่ะ
บาบาที่ด่าလဲတဲ့
อ่ะกินไป
บาบาบามากองสู
တတိမရဘူးအဲ့လိုမျိုးအစားဘလို့ဖြစ်လဲမသိဘူးနေမကောင်းလို့ပဲသိတယ်
เขาบอกว่าเขาไม่รู้จัก แต่เขาแค่รู้จักว่าไม่สบายอย่างเดียว
แล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นถามมาต่อ
ဘာဖြစ်ခဲ့ရလဲဒါပြီးရင်
နာဒီလိုမျိုးဖြစ်တော့ပေါ့ဆေးရုံဆေးခန်းသွားတော့ကုလို့မပြဘူး
เขาบอกว่าไปโรงพยาบาลไปหาหมอทุกอย่างแล้วแต่ไม่อดีอาม่าว่าพี่แต่ยังอาม่าเทไหนล่ะอาม่าเซกูเทนุยาล่ะ
ထိလို့တိုက်မနိုင်
ไม่ไหวขนาดนั้น
เพราะ
ไม่คือเริ่มต้นที่อะไรหมอผีอะไรทักอะถามถามเขายัง
အဲပထမဆုံးအဲ့ဒီဟိုကဘသူကစစဖြစ်တာလဲဘလူကစဖြစ်ခဲ့
ဒီလိုမျိုးပဲနေမကောင်းဖြစ်တော့လူတယောက်ကြတော့ကျမရေးမကောင်းလို့ပြောပြီးတော့မျက်လုံးမှိတ်ပြီးတော့ဟိုဒီနာ
ครับ
မျက်လုံးမှိတ်ပြီးတော့ကြည်လာတဲ့အချိန်မှာကိုယ့်အကိုလဲသွားတယ်
เขาบอกว่าคนหนึ่งอ่ะไปถามเขาว่าเป็นไร แต่เขาบอกว่าไม่สบาย แล้วก็เขาหลับตาเขาก็เป็นอาการ
ใครหลับตา
คนนั้น
ตัวหมอผีเหรอ
ครับผม
ใครที่ตั้งก็เวลาใครบ้าตลอด
อ๋อพอหมอผีหลับตาปั๊บแล้วเขาก็เริ่ม
เขาอาการขึ้นเลย ล้มแล้วก็เป็นนาคเลย
เป็นมากี่ปี
บันนั้นนี่สิ
ห้าหกปีแล้ว
ห้าหกปีแล้วครับ
ห้าหกปีแล้ว แป๊บนึงนะเดี๋ยวสาดไอ้นี่ไป เดี๋ยว เดี๋ยวเราไม่ต้องอาบน้ำนะ เปลี่ยนเสื้อผ้าเดียว
ရေ မချိုးနဲ့တဲ့အဝတ်ဖဲလဲလိုက်တယ်နော်
ดีไหมหมอปลาดีนะโอ้แกดีจัง
โอ้ห้าปีห้าปีแค่ชั่วโมงเดียวจบ
เลี้ยงคนก็เลี้ยงเยอะจริงๆหมอปลาทำไมถึงดีจังฮะ